สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องจอนลำเพลิน
จอนนี่ลำเพลิน Official ค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวนี้เรา <laughs>
เรามาเจอไอ้เต้า
ไปเอาขนมา
ไอ้เต้าต้นน้ำไปเอาขนอะไร
ขนเพลง
<laughs>
ต้องเข้าห้องน้ำวันนี้ดีหน่อยมีรถห้องน้ำ
เอารถห้องน้ำอยู่ไหน
นี่ตรงหน้าเมมอ่ะ
หรอเพิ่งรู้ว่ามีรถห้องน้ำ นั่งไหนนี่
นี่ไงก่อนเลย
เออ ไปพี่น้อง
ฮ้อนฮ้อนแต่ดีหน่อยวันนี้ไม่ร้อนมาก
แต่ว่านานี่ไปเบอร์เลยดิเปลี่ยนจะสามรอบไปพักผ่อนลูกพักผ่อน ไปพี่น้อง พาพี่น้องไปเบิ้งคนหน่อยค่ะ จากที่เราไม่ได้ไปหาคนน้อยประมาณ2 มื้อพี่น้อง เพราะว่า กสิบ่ค่อยได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งช่วงน้องขึ้นเวทีเพราะว่าขึ้นพร้อมน้องพี่น้องจะต้องขึ้นเวทีมาแล้ว
บอแมน
แน่
หางตา
ไม่ยังอีก
เออนั่นแหละ
ไลน์มาพี่แบงค์
ต่อไปหอดไปพอ
อีก10 นาที
พอ
มันยาไม่พอ
แล้วก็เอาที่เขียนเนี่ยไปประจบ
อีก10 นาทีนะคะ
บนทั้งเอาที่เขียนไปประจบ เอาที่เธอเขียนตอนแรกมาไปประจบ
กันเลยเหรอ
กับหางที่เธอเขียนเมื่อกี้
สอนกันไม่ใช่ได้ขาดกันพี่น้อง
ปลายมัน
ตาย
ปลายทางนี้
ตีกันให้ไอ้กับน้อง
นี่ปลายทางนี้เขียนไป เขียนบนปลายบนก่อน
ดูตาพี่จอนเป็นหลักลูก
นี่เขียนจังสี่เบิ่ง ปึ๊บนี่เขียนไปมันประจบ
จอนมาย่ำแต่เขาเถียงกันย่ำนั่นเลย
ปั๊บนี่ แล้วมันถึงสิระบายได้เข้าใจบ่
โอ้ยฉันไม่ต้องมาฉันต้องไม่ต้องมาใช่ไหมนี่มาที่ไรก็มา
เขียนก่อน ปั๊บ
ท่านหน่อย
พอระบายข้างในบัดนี้พออย่าไป
มาท่านหน่อยจะ นี่เอา
ระบายข้างในเห็นบ่นี่มันก็สิเป็นเส้นเดียว
พี่แบงค์ใจร้ายมากเลย
มันเถียง
เอ้ย
เนี่ยจบเนี่ยคือจบ
สวยแล้วนะลูกเออเห็นไหมนี่มันสวยเลยนะ
เข้าใจยัง เขียนไปข้างนี้
ถ้าดูเขียนไปโรงเรียนนั่นเขียนแบบเกาหลีมาก
ถ้าบอกเกาหลีฉันบ่แต่งให้เอา
บอกเกาหลีบอกเกาหลีจะมาแต่ง
บ่แก่
เกาหลีกับเลอะเทอะมันอยู่ใกล้ๆกันนี่ เดี๋ยวไปเล่นฝั่งนั้นไหมฝั่งนี้มันนอนแล้วฝั่งนี้มันนอนฝั่งนี้มันนอนอย่าเพิ่งไปเล่นฝั่งนั้นเห็นบ่ฝั่งนั้นมันแงก อ๋อฉันลืมโอเคจะทำอย่างนี้ให้ เดี๋ยวเขียนหางเลยหางยังไม่หอด
มาหอกกระดากระโลดเนาะ
โอเค
5,000ไม่รวมของพี่แบงค์ใช่ไหมคะ
โอเค ระบายระบาย หางอย่าเพิ่งไปลากระบายก่อนให้มันได้เส้นก่อนค่อยไปดึงหาง เติมเข้าไปอีกข้างในเห็นป่ะ ฉันเห็นรูโบ บัดนี้วิธีเติมหาง หน้าตรงๆหน้าตรง หน้าตรง แล้วก็ยกคิ้วขึ้นยกคิ้วขึ้นเออเอาเติมมานี่ เติม อย่าหัวสอนด้วยนี่
เออ
สิบ่อยู่นี่แหม
นั่นแน่แน่
เออพอ นั่นเห็นบ่มันก็ได้หางแล้วบัดนี้ เออ ค่อยๆ มาต่อกันไป ได้ละได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่พอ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 
ครูแบงค์สอนโหดมาก
มันเถียง
อุ้ยคำเดียวใช่ไหมมันเถียงเห็นไหม
ได้เห็นบอลหนูเขียนเองได้สวยมากเหมือนเกาหลี
เราจะเถียงครูทำไมล่ะเออ
จำปาบ่มือจำปาบ่
จำปา
จำปาล่ะ
แม่จอยค่ะแม่จอย แม่มือไม่กินหมูกระทะกัน
ฉันกิน4 มื้อติดแล้วเนี่ย
กินยัง
หมูกระทะ
เวอร์หนู
สมน้ำหน้าขอน้ำหนักขึ้นประมาณ15โล20โลเป็น150 โล
สิหูดบ่เท่าหูดบ่ได้แล้ว
กินได้กับบ่อ้วนดอกแบงนะเป็นคนกระดูกไง แม่นบ่หรือจังใด
บ่รู้อ่ะ
ใส่หัวโตสุยาง
มันขึ้นแต่กระโตไหมพี่จอนบ่ขึ้นขาแขน
แมนคือกัน แต่ว่าน้ำหนักก็ขึ้นได้แม่นบ่
แมน
คือกันเลย
ช่วงตัวน่ะขึ้นแน่นเลยแหละ
มาหอดกระจกตากับพี่น้องว่าจะสิได้ขาดกันมาขนาดย้อนว่ามันเถียงว่าพี่แบงบ้า เออ
เขียนเป็นพี่จอน
ต้อง
ได้
ดูตาพี่จอนเป็นหลักนะคะดูตาพี่จอนเป็นหลักนะคะว่าเขียนยังไงมาเนี่ย
แม่กรอบกาปานี
อ๋อ
เมื่อกี้ห่างยาวไม่พอนะจอนว่าบอกว่าจะลากไปอีกอยู่ลากอีกเห็นไหมพี่น้อง
ถ้าที่ส่งสลัดผักมาน่ะต้องมีปูอัดน้ำด้วยค่ะแล้วกับน้ำจิ้มต้องแซ่บ สลัดผักมีปูอัดเยอะๆค่ะ
แล้วมันสิ ลดน้ำหนักได้จังไดกูถึงนะ
เขายังไม่อ้วนหรอกพี่แบงค์ปล่อยเขากินโลดเห็นตัวเล็กๆเองเนาะฮักแพง
แทนค่ะ
ถ่ายรูปออกมาแขนนึกว่ามันล่ำขาค่ะนึกว่าบ่อ้วน
ว้าย แรงมาก
ฉันบีบค่ะ
ฉันบีบเอาขอโทษที่ฉันบีบให้เด้อวะดิ
ขอโทษเด้อฉันบีบทุกลูก
<laughs>
40,000ได้ไหมอ่ะ
400,000ได้ไหม
<laughs>
เมื่อวาน
อุ้ยเข้าเลยกับทุเรียนนี่
ว่าเอายังให้กิน ทุเรียนหมอนทองกันทุเรียนหมอนทองหรือทุเรียนชะนีบุเหม็นหายว่านี่
อุ้ยบ่เหม็นขอโทษบอก
จากมันเป็นกินแห้งๆเนี่ย
ชะนีมันกลิ่นแรงมากเลยนะชะนี
มันคือหมอนทองค่ะพี่จอน
หมอนทองทำไมกลิ่นมันแรงขนาดนั้น อยากถ่ายฮักแพงช่วง
แม่นะ
ขึ้นเวทีเหมือนเดิมจังเลยอ่ะไม่ได้ถ่ายเลยรีบ
นี่
อันนี้ขึ้นพร้อมน้องฮักแพง
เต็ม
เขาเปลี่ยนเป็นเพิ่นว่าเต้นเด้บัดนี้เนาะ
เออเปลี่ยนไปเต้นอุ้งอิงกับบริไทยอุ้งอิงกับเต้นฮักแพงกับบริไทยฮักแพงกับเต้น โอ้ยขอลองเลยบริไทยซ้ำ
ให้หนูทายให้บอ หนูว่า
ว่างอยู่บ่
ว่างค่ะแพงหนูบ่ได้
ครูปอผู้ว่างแล้วนะนี่
เพราะว่าหางนกยุงมันมา
เออ
แต่ถ้าหางนกยุงมาจะคือเสร็จเลย พี่หยกมาช่วยทำอะไร ถ้า45ชุดที่ใส่จะยังใส่ได้อยู่ไหมได้ค่ะ
วันนี้หน้าลอกทั้ง3 ครั้ง
80ก็จะได้
คอยแก้หน้าเขาต้อง3เทียบนมือนี้
ดีใจอยู่ได้น้องแพงดีใจเลย แม่อยากไปงานพิเศษแม่เล่นเลิกไว้พร้อมเนาะ
ใส่ได้ไม่ได้ไม่รู้ที่รู้ๆไม่แก้ค่ะ บอกเลย
ใจร้าย นับวันยิ่งใจร้ายกับน้องตลอดคืนและนานเทิน
ต่อไปนะค่ะใส่ชุดบ่ได้เขาจะไปซื้อชุดอัน ชุดผู้หญิงบาร์อยู่ห้วยขวางมาให้ใส่
ต้องบีบทองดิแบงค์ต้องบีบทองดิ
อะไร
พี่แบงค์ ตาเปลี่ยนไปหรือเปล่าน้องยังหุ่นเลิมๆอยู่เลย
ไม่เป็นอะไรพี่จอน
น้องรีดให้อยู่แม่
มีเวลา10 นาทีพี่น้องอันนี้กระทั่งนี้กำลังเริ่มแล้ว <laughs> เริ่มแล้วค่ะเริ่มจากมาไล่พ่อแม่แม่เพิ่นโอนมาให้พี่น้องกำลังใส่เล็กๆน้อยๆค่ะ กำลังจะเห็นมาไล่ค่ะทางนี้ ซุมื้อนี้เร็วขึ้นเนาะตลกก็เร็วขึ้นอีกอย่างเร็วขึ้นเบิด
15 นาที
เร็วขึ้นเร็วขึ้นแบบเท่าตัวน่ะ
ก็จาก45 นาทีเหลือ15 นาที
กระชับเวอร์ตอนนี้คือกระชับเวอร์ตอนเนี้ย เอาอย่าง
มาแล้ว
พี่หอม
ว่าหันมาจะได้ขากันตายซ้อนกันกรีดตา
พี่หอมหนูตกใจเนาะวังแรงเนาะ
นี่ต้องดูตากรีดตาพี่หอมยาวยิ่งกว่าพี่จอนอีกค่ะไปเปิดตาพี่หอมนะ
ชุดหาย ตกใจว่าสัตว์
ทำไมต้องทำชุดหล่นชุดร่วงอะไรอ่ะ
อะไรนะ
มันขาดเอเล่เลย
ชุดมันแตกไงอันถุงมันแตกไง ชุดเยอะไง
โอ้ย ปิวละ
หางปลาน่ะเยอะ
แบบนี้ต้องเอาออก
กรุงเทพ
แม่เน็ตแม่เป็นยัง แม่ว่าสั่นแม่ว่าใส่ดอกแม่มาสิโทษ
กรุงเทพก็มี
เอามาอีกก็คือเอาขึ้นรถเอง
ได้ปะค่ะ
บอกค่ะตัวเรา
แต่ว่าหน้าใครขึ้นดิหน้าเป็นบวมๆขึ้นอยู่
ตัว ไป
นั่นล่ะ
กินไร
ไหน
เฮ็ดจังได๋ก็บ่ตอบเนาะพี่แบงค์
บอค่ะ
อ่ะปิดคลิปหน่อยค่ะ
ขนาดรักปานนี้แล้วค่ะ
ปิดคลิปปิดคลิป
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะฝากกดติดตาม
ฝากช่องพี่จอนลำเพลิน Official ด้วยนะคะ ฝากช่องเจ้าของน้ำค้างแพงลำเพลิน Official
ชอบยังก่อน
เจอกันคลิปหน้า
ฮักแพงลำเพลิน Official
ค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อย่างเนาะ